หนึ่งสิ่งเลยนะคะที่ การทำให้จักรวาลนั้นช่วยคุณนะคะ รวมหัวกันช่วยคุณเนาะหนึ่งสิ่งที่ทำให้จักรวาลรวมหัวกันช่วยคุณบางคนบอกว่าอุ๊ยลัทธิจักรวาลมาอยู่แล้วแต่บางทีบางครั้งเราอะไม่รู้หรอกว่าเฮ้ยเรามีพลังในตัวเราเรามี จิตวิญญาณที่พร้อมที่จะตื่นมาช่วยคุณตลอดเวลาพร้อมที่รับคำสั่งในการทำชีวิตให้คุณประสบความสำเร็จอยู่ตลอดเวลาอยู่ที่คุณหนึ่งเลยก็คือการตัดสินใจของคุณว่าคุณจะเอาจริงหรือเปล่าคุณต้องการอะไรกันแน่คุณต้องการอยากได้สิ่งไหนกันแน่เนาะเพราะฉะนั้นถ้าคุณตัดสินใจแต่จริงๆทุกวันเราก็จะมีการตัดสินใจอยู่แล้วว่าเฮ้ยวันนี้ตัดสินใจจะกินอะไรวันนี้ตัดสินใจจะทำอะไรวันนี้ตัดสินใจจะไปทางไหน ทุกอย่างเรามีการตัดสินใจพอเราตัดสินใจบางทีบางครั้งเราไม่รู้ตัวหรอกว่าอันนั้นคือการตัดสินใจของเราแต่ การที่เราจะเปลี่ยนอะไรใหญ่ๆ เพื่อตัวเราเองเลยนะก็คือการตัดสินใจที่เราจะ เอามันจริงหรือเปล่าถ้าเรามีความรู้สึกว่าเฮ้ย เราตัดสินใจแล้วนะว่าเราจะเลือกทางนี้เลือกชีวิตนี้แต่บางทีบางครั้งมันจะมี ทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ย เราโอเคไหมคือตอนที่เราเริ่มต้นที่จะทำอะไรเนี่ยบางครั้งน่ะเรา ทุกคนเกิดมา ไม่ได้เก่งอะไรทุกอย่างอย่าลืมว่าเราเกิดมาไม่ได้เป็นอะไรเลยทุกอย่างเราต้องเรียนรู้และพัฒนาอยู่สม่ำเสมอและต่อเนื่องเพราะฉะนั้นถ้าเราคิดที่จะเอาจริงเอาจัง ย้ำตัวเองเลยว่าเฮ้ยไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ไปต่อแล้วไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกูจะเอากูต้องได้เพราะฉะนั้นไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นถ้ามันมีอะไรที่แบบมันทำให้เรากลับมาคิดเอ๊ะอะอะไรก็แล้วแต่ นึกถึงเป้าหมายของเราจริงๆว่าเราต้องการอะไรกันแน่ แล้วก็ไปต่ออย่าเพิ่งหยุด ขุมทรัพย์มันเหลืออยู่แค่3เมตรมันเหลืออยู่แค่ไม่แค่1เมตรที่เราจะถึงอยู่แล้วถ้าเราหยุดเลยตอนนั้นก็เท่ากับว่าสิ่งที่เราทำมามันเสียเปล่าเราต้องมาเริ่มต้นใหม่อีก เพราะฉะนั้นเมื่อเรา มันมีอะไร ที่ ทำแล้วมันยังไม่ได้ทำแล้วมันยังรู้สึกว่าเฮ้ยมันยังไม่ success จงทำต่อไปและจงมีความสุขในการลงมือทำจงให้พลังกับตัวเองอย่าให้ใครมาบั่นทอนหรือตัวเองบั่นทอนตัวเองแล้วแต่ตัดอะไรที่มันไม่ใช่ออกไปตัดอะไรที่มันไม่จำเป็นที่มันไม่สำคัญออกไป ที่เราจะต้องก้าวไปข้างหน้าสิ่งไหนที่มัน สิ่งไหนที่มันจำเป็นจะต้องใช้ สิ่งไหนที่มันจำเป็นจะต้องเรียนรู้เรียนรู้อันนั้นก่อนบางทีหลายๆอย่างที่เราจะต้องเรียนรู้แต่อันไหนที่ไม่ต้องใช้เราลอง จูนกับตัวเองลองนั่งสมาธิดูซิว่าเฮ้ยอันไหนหรือฟังคนที่เขาประสบความสำเร็จอยู่บ่อยๆอยู่ตลอดเวลาหาคนที่เขาประสบความสำเร็จ ฟังเขาว่าเขาประสบความสำเร็จได้อย่างไรความคิดของเขาเป็นอย่างไร เขามี mindset มีความคิดอย่างไรเขาถึงประสบความสำเร็จ แล้วเราถึงจะมาดำเนินชีวิตเหมือนเขาใช้ชีวิตใช้เงินใช้ทองใช้ไลฟ์สไตล์แบบเขาได้นะคะเพราะฉะนั้น ยึดเป้าหมายของเราเอาไว้เป็นหลักกอดเป้าหมายของเราไว้ให้แน่นบางครั้งการที่มีเป้าหมายใหญ่ของเราเราไม่จำเป็นจะต้องบอกใครว่าเป้าหมายเราคืออะไรเพราะว่าคนที่เขาไม่ได้รู้คนที่เขาไม่ได้เป็น mastermind คนที่เขาไม่ได้รู้กฎนี้เขาจะเบรกเราเขาจะฉุดรั้งเราไม่ให้เราทำไม่ให้เราประสบความสำเร็จจะบอกให้เราเนี่ย รู้สึกแย่รู้สึกเฮ้ยมันจะทำได้เหรอมันจะเป็นไปได้เหรออะไรอย่างงี้เขามีอันนู่นนี่อันนั้นแล้วเราอะมีอะไรมีต้นทุนอะไรมีอะไรยังไงก็แล้วแต่ทุกคนไม่ได้เริ่มมาจากความสำเร็จเลยทีเดียวทุกคนเริ่มมาจากศูนย์หมดทุกคนเริ่มมาจากการติดลบหมดเพราะฉะนั้น เราสามารถเป็นได้ เหมือนคนอื่นที่เขาประสบความสำเร็จเราอย่าไปดูตอนที่เขาประสบความสำเร็จแล้วกว่าที่เขาจะประสบความสำเร็จมา เขาต้องผ่านอะไรมา เยอะแยะมากมายไม่ใช่มาถึงปุ๊บจะสำเร็จปั๊บเลยก็ไม่ใช่เพราะฉะนั้น เราต้องรู้จักอดทนในการรอคอยสิ่งที่เราปรารถนาจะมาอันนี้คือสิ่งในที่ควรจะอดทนมากที่สุดไม่ใช่อดทน เกี่ยวกับ คำพูดลบๆหรือ สิ่งแวดล้อมที่ไม่ดีอะไรอย่างนี้เราไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงคนอื่นได้เราไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ได้แต่เราสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเราเองได้ควบคุมอารมณ์เหตุการณ์ควบคุมอารมณ์ของเราได้เพื่อที่จะสร้างเหตุการณ์สร้างชีวิตใหม่ของเราได้เพราะฉะนั้น จง อย่า ปล่อยความฝันของเราใครจะมาดับความฝันอะไรของเรา ไม่มีทางนอกจากตัวเราเองเท่านั้นที่จะเป็นคนดับความฝันของเราเพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างจงเชื่อมั่นในตัวเองว่า <coughs> เชื่อมั่นในตัวเองว่าในตนเองว่าเราสามารถมีอะไรก็ได้เป็นอะไรก็ได้ทำอะไรก็ได้เหมือนคนอื่นเขาทำได้อย่า บั่นทอนกำลังตัวเองอย่า คิดว่าตัวเองทำไม่ได้อย่าดูถูกตัวเองอย่า ดูแคลนตัวเอง เอาง่ายๆบางทีบางคนจบป.1 ป.4 ทำไมยังประสบความสำเร็จร่ำรวยได้การศึกษาไม่เกี่ยวละตัดออกไปได้เลยการศึกษาไม่เกี่ยวละอายุก็ไม่เกี่ยว <coughs> KFC ใช่ไหมคนที่ก่อตั้ง KFC เขาก็อายุเท่าไหร่60 70 80เขาถึงจะประสบความสำเร็จเพราะฉะนั้นอายุก็ไม่เกี่ยวอยู่ที่ว่าคุณตัดสินใจและมีเป้าหมายของคุณและคุณชอบอะไรคุณรักอะไร <coughs> อันนั้นมากกว่าที่มันจะทำให้คุณประสบความสำเร็จแล้วก็เรียนรู้แล้วก็พัฒนาไปเรื่อยๆนะคะเพราะฉะนั้น อย่าเพิ่งที่จะหยุดกลางคันเนาะอย่าอะไร ที่มันยังมองไม่เห็นเป็นรูปเป็นร่างเราเพิ่งจะทำเราเพิ่งจะเริ่มเรียนรู้มันอาจจะ คิดว่ายากแต่ถ้าเราคิดว่ามันง่ายเราใส่สมองของเรามาก่อนว่ามันง่ายทุกอย่างมันง่ายทุกอย่างมันเป็นไปได้สำหรับเราเสมอทุกอย่างมันก็จะง่ายแต่ถ้าเราบอกว่าเฮ้ยมันยากจังเว้ยทำไมมันเหนื่อยอย่างงี้อะไรเงี้ยมันก็จะ ความรู้สึกของเราแบบนั้นก็จะดึงดูด สิ่งที่มันยากๆเข้ามาหาเรา ความสำเร็จยากๆเข้ามาหาเรา เพราะฉะนั้นโปรแกรมคำพูดที่มันง่ายๆให้กับตัวเอง ประสบความสำเร็จง่ายๆ รวยง่ายๆ สำเร็จง่ายๆ ทำอะไรหยิบจับอะไรก็สำเร็จง่ายๆ อุ๊ยมันง่ายจัง ใส่โปรแกรมเข้าไปก่อนว่ามันง่าย แล้วมีความสุขสนุกกับการลงมือทำในทุกขั้นตอน ง่วงก็พักก็พอก็นอนหิวก็กิน ดื่มน้ำ พักผ่อนออกกำลังกายบ้าง ให้ตัวเองมีพลังความสุข ทำอะไรให้มันมีความสุขนำเนาะ ทำอะไรให้มันมีความสุขนำ ทำอะไรให้มันใช้การจินตนาการนำหน้าไปก่อนว่าเฮ้ยมันจะสำเร็จง่ายๆ อยากให้ใครมาช่วย หรืออะไรอย่างไรก็แล้วแต่ ก็จินตนาการภาพว่าเฮ้ยอยากจะไปติดต่อค้าขายกับใครกับลูกค้าดีลกับลูกค้าอยากมีออเดอร์ยอดขายปังขนาดไหน จินตนาการว่าเฮ้ยวันหนึ่งเราจะมียอดขายเท่านี้นะวันเราจะมียอดขายเท่านี้นะเราจะมีไข่ขายเราจะมียอดขายเท่านี้เราจะขายของได้เท่านี้เราจะขายของได้หมดเพราะเห็นภาพในแต่ละวันของเรามีความสุขกับการเฮ้ยวันนี้ขายหมดนะตอนนั้นมันจะยังไม่ใช่ก็จริงตอนปัจจุบันมันจะยังไม่หมดก็จริงแต่เรารู้สึกไปก่อนรู้สึกไปก่อนฟินไปก่อนว่าเฮ้ยมันหมดมันขายดีมันขายหมดอะเราก็ขายอย่างมีความสุขแค่นั้นเองวันนั้นจะขายได้ชิ้นหนึ่งก็ถือว่าขายได้ก็ยังดีกว่าขายไม่ได้เลยถูกต้องไหมบางคนน่ะขายได้นิดเดียวก็ไม่พอใจคือไม่ได้รู้สึกพอใจในสิ่งที่มีณปัจจุบันเลยอะเพราะฉะนั้นมันก็จะไม่ได้คุณก็จะไม่ได้มากไปกว่าเดิมคุณก็จะรู้สึกคือความรู้สึกของคุณน่ะคุณเอาความรู้สึกปัจจุบันของคุณมาอยู่กับปัจจุบันความรู้สึกจริงๆแล้วอะคุณไม่ได้มีความรู้สึกกตัญญูต่อสิ่งที่คุณมีคุณได้เลยเพราะฉะนั้นคุณก็จะไม่ได้รับเพิ่มถ้าคุณไม่ได้มีความรู้สึกว่าเฮ้ยถึงแม้มันจะได้นิดแต่มันก็ได้ไงถึงว่ามันดีกว่ามันขายไม่ได้ดีกว่าเมื่อก่อนไหมที่จะต้องเอาไปเททิ้งเหลือเท่าไหร่ก็ต้องทิ้งเหลือเท่าไหร่ก็ต้องแจกมันดีกว่าไหมเฮ้ยวันเนี้ยเฮ้ยอย่างน้อยก็ขายได้นะถึงจะน้อยก็ยังขายได้ถึงจะ1ชิ้นก็ต้องขอบคุณรู้สึกสำนึกรู้คุณขอบคุณในสิ่งที่มันเกิดในตอนนั้นนะคะเพราะฉะนั้นฝึกความรู้สึกใหม่เราเป็นอะไรอยู่ตอนนี้เราค้าขายอยู่ตอนนี้ขายอะไรอยู่ล่ะขายดีอุ๊ยขายดีทำอะไรถึงขายดีแพ็คของส่งของขายดีจังเลยรู้สึกว่าขายดีรู้สึกว่าเงินเข้าตลอดเวลารู้สึกว่าเงินเข้าทุกวันอยากจะเปลี่ยนแปลงอยากจะเป็นเจ้าของธุรกิจอยากจะเป็นนายตัวเองไม่อยากเป็นลูกจ้างอยากจะทำอะไรล่ะก็คิดอุ๊ยวันนี้ฉันขายดีมากเลยฉันจะขายดีแน่นอนเลยเงินเข้าทุกวันเลยก็จริงก็จริงก็จริงเงินเด้งเข้าในบัญชีมองให้เห็นว่ามีเงินเข้ามาจริงมองให้เห็นว่าของฉันออกของฉันขายหมดมองให้เห็นว่าเฮ้ยฉันออกไปสร้างคุณค่ากับผู้คนการขายคือการให้ การขายคือการให้คุณค่ากับผู้คน การขายคือการช่วยแก้ไขชีวิตผู้คนให้คนอื่นเขา มีปัญหาอะไรอยู่ตอนนั้น เขาอยากกินอันนู้นอยากกินอันนี้ อยากต้องการสินค้าสิ่งนี้ หรืออะไร แก้ไขปัญหาสุขภาพยังไงอะไรอย่างนี้นะคะ เพราะฉะนั้น อย่าคิดว่าการขายน่าอายน่ากลัวไม่ใช่เลย การขายคือการสร้างคุณค่าให้กับผู้คนนะคะ เราเอาสินค้าดีๆของเราไปส่งต่อให้กับผู้คน เพราะฉะนั้น ก็ไม่ต้องกลัวว่าสิ่งที่เราทำอยู่ตอนนี้ มันจะทำให้คนรู้สึกอึดอัดว่า อุ๊ย เอามาขายอีกแล้วหรอ อะไรอย่างเงี้ย ใครกินกาแฟอยู่แล้ว ถ้าต้องการรู้สึกสุขภาพที่ดี ง่ายๆ สบายๆ ชิงชงกินได้เลย เขย่ากินได้เลย ไม่ต้องไปรอคิว หรืออยากจะรอคิว อยากจะเพิ่มน้ำตาลอะไรให้ตัวเองก็